ให้ทั้งสองกลุ่มค่ะเยี่ยมมากอ่าไปดูต่อนะคะ ทุกคนอ่านพร้อมกันค่ะต้นทางและปลายทาง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสี่สิบเท่ากับเท่าใดอ่ามาดูเลยข้อนี้ก็เหมือนกัน เขียนเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเขียนวิธีทำอ่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสี่สิบเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเศษส่วนจำนวนใดคะนักเรียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเศษส่วนจำนวนใด
เศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย
ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์สามารถเขียนในรูปเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ เศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคำว่าของก็เปลี่ยนมาเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายคูณเขียนแทนโดยใช้สัญลักษณ์คือเครื่องหมายคูณคูณด้วยสี่สิบอ่ะ เขียนเครื่องหมายเท่ากับนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษยี่สิบห้าคูณด้วยสี่สิบนะคะตัวเศษตัวส่วนหนึ่งร้อยคงเดิมอ่ะได้เท่าไหร่คิดเลย นะคะข้อนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสี่สิบเท่ากับเท่าใด ยี่สิบห้าคูณด้วยสี่สิบได้ หนึ่งพัน ได้เศษ หนึ่งพัน ส่วนหนึ่งร้อย หนึ่งพัน หารด้วยหนึ่งร้อยก็ได้เท่ากับสิบอ่าดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่ากับสิบอ่ายี่สิบห้าคูณด้วยสี่สิบได้ นำยี่สิบห้าไปคูณสี่ก่อนได้หนึ่งร้อยเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวเป็น หนึ่งพัน เศษ หนึ่งพัน ส่วนหนึ่งร้อย หนึ่งพัน หารด้วยหนึ่งร้อยก็ได้เท่ากับสิบเราก็ตอบสิบจะเห็นว่า นักเรียนจะหา คำตอบของโจทย์ร้อยละของจำนวนนับนักเรียนต้องเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเขียนเครื่องหมายคูณเป็นสัญลักษณ์แทนคำว่าของแล้วก็คูณกับจำนวนนับที่กำหนดมาให้ นะถ้าตัวส่วนหารตัวเศษไม่ลงตัวหารตัวเศษตัวใดตัวหนึ่งไม่ลงตัวนักเรียนก็ใช้วิธีที่หนึ่งก็คือนำจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษตัวส่วน นะเป็นตัวหารแต่ถ้าตัวส่วนหารตัวเศษตัวใดตัวหนึ่งได้ลงตัวก่อน ก็นำไปหารก่อนแล้วนำผลหารที่ได้ไปคูณกับตัวเศษตัวที่เหลืออ่ะเดี๋ยวไปดูต่อเดี๋ยวข้อนี้มาช่วยกันคิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยช่วยกันเขียน ทุกคนอ่านพร้อมกันเลยค่ะต้นทางและปลายทาง
ร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าน้อยกว่าร้อยละสามของสองร้อยอยู่เท่า
อ่าร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าน้อยกว่าร้อยละสามของสองร้อยอยู่เท่าไหร่นักเรียนข้อนี้เราจะคิดหาคำตอบได้อย่างไรคะนักเรียนใครทราบบ้าง
คูณและนำลบ
อ่ะเราต้องหาอะไรก่อนอ่ะธีรวัฒน์ยืนขึ้นเลยค่ะ เราจะหาคำตอบข้อนี้ได้อย่างไรคะ
เอา เศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยยี่สิบห้าครับ
อ่าหาร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าได้ก่อนว่าได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วก็ไปหา
ครับ หาผลคูณของ เศษสามส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสองร้อยครับ
อ่าก็ก็ไปหาว่าร้อยละสามของสองร้อยเท่ากับเท่าไหร่แล้วทำอย่างไรกันต่อคะ
เอามาลบกันครับ
เออเรามาลบไปก็คือไปหาผลต่างของร้อยละสามของสองร้อยกับร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าเก่งมากปรบมือให้ธีรวัฒน์จูเนื่องค่ะอ่าตอนนี้ทุกคนเขียนข้อนี้ลงไปในสมุดค่ะหยิบสมุดคณิตโรงเรียนขึ้นมาค่ะต้นทางและปลายทางเราจะมาเขียนแสดงวิธีทำข้อนี้พร้อมกัน ทั้งนักเรียนต้นทางและเรียนปลายทางค่ะร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าน้อยกว่าร้อยละสามของสองร้อยอยู่เท่าไหร่นักเรียนก็ต้องไปหาได้ก่อนว่าร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่และไปหาร้อยละสามของสองร้อยให้ได้ก่อนว่าเท่าไหร่แล้วก็นำมาหาผลต่างของร้อยละสามของสองร้อยกับร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าหาผลต่างก็คือนำมาทำอะไรกันคะนักเรียนนำมาลบกันอ่าเสร็จแล้วเขียนวิธีทำค่ะ อ่าเขียนพร้อมกันเลยค่ะต้นทางและปลายทาง ใช้สมุดคณิตโรงเรียนนะคะ ร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าน้อยกว่าร้อยละสามของสองร้อยอยู่เท่าใดนะคะ เสร็จหรือยัง เขียนโจทย์เสร็จหรือยังคะนักเรียน อ่าเสร็จแล้วไปดูเขียนวิธีทำวิธีทำนักเรียนก็เขียนร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าก่อนเราต้องไปหาได้ว่าร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่เราเขียนเครื่องหมายเท่ากับต่อเลย ร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าเขียนเครื่องหมายเท่ากับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เขียนร้อยละสิบสองให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยร้อยละสิบสองก็เท่ากับพร้อมกันค่ะ ร้อยละสิบสองเท่ากับ
เศษสิบสองส่วน
เศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยเขียนสัญลักษณ์เครื่องหมายคูณแทนคำว่าของอ่าเขียนเครื่องหมายคูณตามด้วยจำนวนนับที่โจทย์กำหนดมาให้ ก็เท่ากับเศษสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยยี่สิบห้าทีนี้เราก็นำจำนวนนับคูณกับตัวเศษตัวส่วนหนึ่งร้อยคงเดิม มานะคะก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับสิบสองคูณด้วยยี่สิบห้าก่อนตัวส่วนหนึ่งร้อยคงเดิมเป็นตัวหารอ่ะนักเรียนก็หาเลยได้เท่ากับเท่าไหร่ สิบสองคูณด้วยยี่สิบห้า อ่าคูณในเศษกระดาษสมมติว่าในเศษกระดาษนะ คุณครู ก็ได้เท่ากับสามแล้วนะแต่คุณครูจะคูณให้ดูก่อนสิบสองคูณด้วยยี่สิบห้า ได้ตัวเศษเท่าไหร่ตัวส่วนหนึ่งร้อยเป็นตัวหารอ่ะคุณครูไปคูณสิบสองคูณด้วยยี่สิบห้า ห้าคูณด้วยสองได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ห้าคูณด้วยหนึ่งได้ห้าทดอีกหนึ่งเป็นหก ห้าคูณด้วยสิบสองได้หกสิบต่อไปคูณในหลักสิบเขียนศูนย์ในหลักหน่วยต่อไปสองในหลักสิบคูณกับสองในหลักหน่วยสองคูณด้วยสองได้สี่ สองคูณด้วยหนึ่งได้สอง นะคะ ยี่สิบคูณด้วยสิบสองก็ได้เท่ากับสองร้อยสี่สิบ หกสิบบวกด้วยสองร้อยสี่สิบ ศูนย์บวกด้วยศูนย์ได้ศูนย์ หกบวกด้วยสี่ได้สิบ เขียนศูนย์ในหลักสิบทดไปหนึ่งในหลักร้อยในหลักร้อยสองร้อยบวกด้วยหนึ่งร้อยก็เป็นสามร้อยอ่ะ สิบสองคูณด้วยยี่สิบห้าได้สามร้อยเศษสามร้อยส่วนหนึ่งร้อย สามร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยก็ได้เท่ากับ สามอ่าตอนนี้ร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าได้เท่ากับสามไปหาต่อเสร็จหรือยังยังไม่ตอบนะคะนักเรียนยังไม่ตอบบางคนตอบไปแล้วผิดค่ะ ต้องไปหาร้อยละสามของสองร้อยอีก อ่ะไปหาต่อร้อยละสามของสองร้อยเท่ากับเขียนต่อเลยร้อยละสามของสองร้อยเท่ากับ ร้อยละสามของสองร้อยเท่ากับร้อยละสามก็เท่ากับเศษสามส่วนหนึ่งร้อย ของก็คือเปลี่ยนมาเป็นเครื่องหมายคูณคูณด้วยสองร้อย อ่ะเศษสามส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสองร้อยร้อยละสามของสองร้อยเท่ากับเศษสามส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสองร้อย เสร็จแล้วก็นำ นะคะนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษตัวส่วนหนึ่งร้อยคงเดิมเป็นตัวหารอ่าเขียนเครื่องหมายเท่ากับนั่นเลยใช้วิธีที่หนึ่งวิธีที่สองก็ได้คุณครูใช้วิธีที่หนึ่งนะ สามคูณด้วยสองร้อยตัวส่วนหนึ่งร้อยเป็นตัวหารอ่ะสามคูณด้วยสองร้อยได้เท่าไหร่ สามคูณด้วยสองร้อยได้หกร้อยเศษหกร้อยส่วนหนึ่งร้อย หกร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยก็ได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่เอ่ย หกเท่ากับหกหรือบางคนจะตัดทอนนี่หนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยได้หนึ่ง สองร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยได้สองเศษสองส่วนหนึ่งก็เท่ากับสอง สามคูณด้วยสองก็ได้เท่ากับหกอ่ะร้อยละสามของสองร้อยเท่ากับหกร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าเท่ากับสามเราก็มาหาผลต่างต่อเสร็จหรือยังบรรทัดนี้ เสร็จแล้วเราเขียนต่อเลยว่าร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าน้อยกว่าร้อยละสามของสองร้อยอยู่ เราทำอย่างไรต่อ ร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าน้อยกว่าร้อยละสามของสองร้อยอยู่นำสามมาลบด้วยหกได้ไหม ไม่ได้ต้องนำหกลบด้วยสามอ่ะเท่ากับหกลบด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่ ร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าน้อยกว่าร้อยละสามของสองร้อยอยู่เท่ากับ หกลบด้วยสาม หกลบด้วยสาม เท่ากับเท่าไหร่คะปิยวัฒน์สามก็เท่ากับสาม แอบเราก็ได้คำตอบแล้ว เออเราก็ตอบทุกคนตอบพร้อมกันค่ะต้นทางและปลายทาง
ร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าน้อยกว่าร้อยละสามของสองร้อยอยู่สาม
ร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าน้อยกว่าร้อยละสามของสองร้อยอยู่สาม นะคะแต่นักเรียนต้องหาได้ก่อนว่าร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าเนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่ก็คือได้เท่ากับสามใช่ไหมร้อยละสามของสองร้อยก็ได้เท่ากับหกแล้วเราก็หาผลต่างของร้อยละสามของสองร้อยกับร้อยละสิบสองของยี่สิบห้าก็คือนำมาลบกัน บางคนนำเขียนสามลบได้หกได้ไหมคะนักเรียน ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบได้ไหมไม่ได้ต้องจำนวนที่มี ค่ามากเป็นตัวตั้ง จำนวนที่มีค่าน้อยเป็นตัวลบหกลบด้วยสามก็เท่ากับสามงงไหมข้อนี้ เสร็จหรือยัง อ่ายังไม่เสร็จเขียนให้เสร็จเลย เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใครยังไม่เรียบร้อย อ่าเขียนให้เสร็จเร็วๆจะได้ไปฝึกอีกสักหนึ่งข้อก็ยังนะยังดีนะคะจะได้ฝึกการบ้านก็จะได้ทำได้ทั้งต้นทางและปลายทาง ร้อยละของจำนวนนับต้องเขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเปลี่ยนคำว่าของเป็นเครื่องหมายคูณคูณกับจำนวนนับนะคะนักเรียนทั้งเรียนต้นทางและเรียนปลายทางนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่าพร้อมไปฝึกต่ออีกสักนิดหนึ่งเวลาก็จะหมดแล้วมาดูค่ะแบบฝึกหัด จงแสดงวิธีทำ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะร้อยละสิบห้าของห้าร้อยเท่ากับเท่าใด ร้อยละสิบห้าของห้าร้อยเท่ากับเท่าใด ข้อนี้ไม่ได้มีคำถามอะไรต่อใช่ไหมคะนักเรียนเราก็หาได้เลยร้อยละสิบห้าของห้าร้อยเท่ากับเท่าใด อ่านักเรียนก็ไปเขียนแสดงวิธีทำได้เลยร้อยละสิบห้าของห้าร้อยเท่ากับเท่าไรวิธีทำ ร้อยละสิบห้าของห้าร้อยเท่ากับเขียนเครื่องหมายเท่ากับร้อยละสิบห้าก็เท่ากับเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยห้าร้อยเปลี่ยนคำว่าของเป็นเครื่องหมายคูณวิธีที่หนึ่งใช้วิธีที่หนึ่งหรือจะใช้วิธีที่สองก็ได้ดูวิธีที่หนึ่งเขียนเครื่องหมายเท่ากับนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษสิบห้าคูณด้วยห้าร้อยตัวส่วนหนึ่งร้อยเป็นตัวหารอ่ะสิบห้าคูณด้วยห้าร้อยเอาสิบห้าคูณด้วยห้าก่อนแล้วเติมศูนย์ต่อท้ายไปสองตัว นำจำนวนนับมาคูณกันก่อนห้าคูณด้วยสิบห้าหรือสิบห้าคูณด้วยห้าก่อน สิบห้าคูณด้วยห้าได้ สิบห้าคูณด้วยห้าได้เจ็ดสิบห้าเติมศูนย์ต่อท้ายไปสองตัวเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เศษ เจ็ดพันห้าร้อยส่วนหนึ่งร้อย เจ็ดพันห้าร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้าดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเจ็ดสิบห้าอ่ะคุณสิบห้าคูณด้วยห้าร้อยเท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย คุณครูหารให้ดูนะนักเรียน เจ็ดพันห้าร้อยหารด้วยหนึ่งร้อย อ่ะหนึ่งร้อยหารเจ็ดร้อยห้าสิบ สิบได้เจ็ด ได้เจ็ดร้อยสิบ อ่ะเจ็ดร้อยสิบนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ สิบลบด้วยเจ็ดร้อยสิบก็ได้เท่ากับดูนะ ศูนย์ลบด้วยศูนย์เหลือศูนย์ ห้าลบด้วยศูนย์เหลือห้า หนึ่งร้อยหารห้าสิบไม่ได้กระจายศูนย์ลงมาเป็นห้าร้อย หนึ่งร้อยไปหารห้าร้อยได้เท่าไหร่คะนักเรียน หนึ่งร้อยคูณด้วยจำนวนใดได้เท่ากับห้าร้อย หนึ่งร้อยคูณด้วยห้าอ่าได้ห้าเขียนห้าร้อยข้างล่างห้าร้อยลบด้วยห้าร้อยเหลือศูนย์ เจ็ดพันห้าร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยได้เท่ากับเจ็ดสิบห้าเราก็ตอบเจ็ดสิบห้าหรือนักเรียนบางคนไม่ใช้วิธีนี้เรียนตัดทอนเลยก็ได้ หนึ่งร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยได้หนึ่ง ห้าร้อยหารด้วยหนึ่งร้อยได้ห้า เศษห้าส่วนหนึ่งเท่ากับห้า สิบห้าคูณด้วยห้าก็ได้เท่ากับเจ็ดสิบห้า ดูด้วยว่าเราจะใช้วิธีไหนนะ ถ้าตัวส่วนหารตัวเศษตัวใดได้ลงตัวก่อนเราก็นำผลหารที่ได้ไปคูณกับตัวเศษตัวที่เหลือเราก็ใช้วิธีที่สองได้แต่ถ้าตัวส่วน นะคะหารตัวเศษตัวใดตัวหนึ่งไม่ลงตัวเราใช้วิธีที่หนึ่งก็คือนำจำนวนนับไปคูณกับตัวเศษตัวส่วนคงเดิมเป็นตัวหารนะคะ สำหรับร้อยละของจำนวนนับนะคะนักเรียนให้นักเรียน นะคะกลับไปทำการบ้านทบทวนนะคะในเรื่องร้อยละของจำนวนนับนักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าค่ะ หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ข้อสอง ค่ะเขียนเลยข้อสอง ข้อสองใช่หรือยังคะ ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อเก้า ข้อสิบเอ็ดและข้อสิบสอง กี่ข้อคะพร้อมกันค่ะต้นทางและปลายทางข้อสอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบเอ็ด และสิบสองนักเรียนเขียนแสดงวิธีทำนะคะอย่าลืมว่าร้อยละและเปอร์เซ็นต์สามารถเขียนในรูปเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยเปลี่ยนคำว่าของเป็นเครื่องหมายคูณคูณกับจำนวนนับนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ร้อยละของจำนวนนับนะคะเราพบกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปสวัสดีค่ะ